สวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์ทั้งในรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับโดยสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับสาขาวัดราชนัดดานะครับนายกสมาคมท่านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนะครับนี่ก็ผมเองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ประจำนะสอนในวิชาโหราศาสตร์ไทยของสมาคมนะครับแล้วก็ หลักสูตรนี้ อำนวยการสอนโดยท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับก็ทั้งในรูปแบบทั้งชั้นเรียนและออนไลน์นะครับก็ ตอนนี้ก็ออนไลน์ 100% แหละนะครับ 063-241-5693 ติดต่อได้นะครับหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น 6 เดือนนะครับเดือนละ 1,000 บาทจ่ายเป็นรายเดือนนะครับทุกวันพุธครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์สำหรับผู้ที่มีความรู้ทฤษฎีเบื้องต้นไปแล้วนะครับ คนที่รู้เรื่องดวงชะตาแล้วนะครับเดือนละ 1,000 บาททุกวันพุธนะต่อกันเลยนะครับ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับใครที่เลือกเบื้องต้นเนี่ยแนะนำให้เรียนหลักสูตรเดียวพอนะครับไม่ต้องข้ามขั้นเดี๋ยวจะงงเนาะ แต่คนที่รู้แล้วเนี่ยสามารถเรียนได้ทั้ง2คอร์สก็คือกลับมาปูพื้นฐานก็ได้นะครับแล้วก็ต่อยอดพยากรณ์ก็ได้แต่ท่านต้องมีความรู้มาแล้วเนาะเริ่มวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดาราม 063-241-5693 ติดต่อทางนี้นะครับคุยรายละเอียดกันอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ณตรงนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกโชคลาภวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารเนี่ยไปหาเงินแล้วเห็นไหมอยู่ในภพการเงิน นะและเป็นตำแหน่งอุจจวิราชราชโชคฉโลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะครับก็ดาวประจำตัวเดินดีนะครับถือว่าสวยนะครับ วันจันทร์นะวันจันทร์ที่ 17 มกรานะไม่ใช่วันที่ 16 นะวันครูนะก็เลื่อนมาเป็นวันจันทร์ที่ 17 มกรานะครับ17 มกราวันจันทร์บริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสีนี่ดาวเสาร์เป็นเกษตรด้วย เสาร์เด่นครับนะดาวเสาร์มาอีกแล้วนะครับดาวเสาร์ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารดาวพระอังคารเป็นอุจวิราชอยู่ในเรือนการเงินนะครับการเงินเป็นยังไงดาวพฤหัสไปอยู่ในภพที่4ภพพันธุก็คือหลักทรัพย์นี่เห็นไหมจังหวะสร้างเนื้อสร้างตัวครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีศุกร์3จักเจริญยิ่งยศแห่เป็นไงฮะได้ปทุมเกณฑ์ถึง2ดวงก็ถือว่าสวยงามนะครับ ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นลัคนาราศีที่เรียกว่า ไอ้ดวงดีแบบเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยได้สัมผัสเพราะว่าเป็นราศีประเภทที่เรียกว่าราศีที่ไม่มีพวกอ่ะ ลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีกีตะเกณฑ์นะครับกีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหพันธ์ปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ กีตะเนี่ยคือแมลงนะ12ราศีมีราศีที่เป็นแมลงราศีเดียวคือราศีพิจิกนะนั้นไม่มีพวกกับเขา นั้นจังหวะในการที่จะว่าเจอเรื่องของเกณฑ์ที่ดีองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยมีน้อยและดาวที่ได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์มีแค่2ดวงครับคือดาวพระอังคารดาวประจำตัวนี่แหละแล้วก็ดาวพระราหู นะครับ พระราหูเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์ เล็งลัคนาร่วมกับดาวเกตงั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ตัวเลขนำโชคจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวเสาร์ถือว่าสวยดีนะครับเป็นเกณฑ์ดีใช้ได้เพราะเป็นเกษตรแล้วก็อยู่ในภพที่ดี ดาวพฤหัสครับดาวการเงินนะเป็น4ปทุมเกณฑ์สวยดาวราหูเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์นะครับดาวศุกร์ นะครับดาวศุกร์แล้วก็ ดาวพระเกตเพราะอะไรราหูกับเกตเนี่ยราหูเต็มองค์นะครับเรียกว่าราหูทรงเครื่องอ่ะราหูทรงยศนะครับคือราหูเนี่ยเป็นส่วนครึ่งบน พระเกตเป็นส่วนครึ่งล่างนะครับแยกกันนะเดี๋ยวว่ากันตำนานเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะเอามาฝากตำนานนิทานชาติเวรนะอ่ะ ราหู กับพระเกตเนี่ยเต็มองค์ เล็งลัคนานะครับถือว่าสวยงามส่งเสริมให้ดีในดวงชะตาได้แล้วเวลาประสงค์ก็คือ 16 นาฬิกาของวันที่ 17 มกราเนี่ยก็อยู่ที่พฤษภซะด้วยนะก็เป็นจังหวะที่ดีถามว่ามีโชคลาภไหมในงวดนี้มีนะครับชาวลัคนาราศีพิจิก ราหูได้องค์เกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์ดาวประจำตัวก็ไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหม ดาวพุธเนี่ย ลาภะกระดุมพระแปลว่าโชคลาภความสำเร็จแปลมาเป็นเงินเป็นทองดาวเงินทองเป็นไงดาวเงินทองก็ไปอยู่ในเรื่องของหลักทรัพย์ เนี่ยช่วงนี้เป็นจังหวะสร้างเนื้อสร้างตัวมีเงิน คิดเรื่องซื้อบ้านซื้อรถหรือสร้างหลักทรัพย์ การสะสมนะไม่ว่าจะเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นเรื่องของการลงทุน ถือว่าใช้ได้ นะลัคนาราศีพิจิกคือบทจะโชคดีแต่โชคดีมาก แต่จังหวะที่จะโชคดีของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย อาจจะน้อยกว่าคนอื่นเขาครับนะเพราะว่าเนื่องด้วยดาวองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ย มี2ดวงแล้วภพก็น้อยนะครับฉะนั้นจังหวะที่จะเกิดโชคลาภในดวงชะตาไม่บ่อยครั้งนักแต่มาทีเบิ่ม <laughs> นะชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ต้องกลัวนะคือทุกอย่างเนี่ย12ลัคนาราศีมันมีดีร้ายต่างกันนะมันชดเชยยุติธรรมเสมอไม่ต้องกลัวนะบทจะโชคดีขึ้นมาเนี่ยโอ้โหโชคดีแบบพลิกฟ้าพลิกดินเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก นานๆมาทีแต่มาแล้วจัดเต็มครับนะก็ขอให้ทุกท่าน ประสบโชคลาภโชคดีในวันที่17มกราคมนี้นะครับขอให้โชคดีเนาะก็ยังไงวันที่16ก็นึกถึงครูบาอาจารย์นะท่านที่มีครูบาอาจารย์นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีใช้ได้และเคล็ดลับก็คือเลขบ้านเลขรถเก่า เลขบ้านที่เคยอยู่อาศัยสมัยเด็กๆนะเลขที่เกี่ยวกับ บรรพบุรุษอ่ะบรรพชนอ่ะนะละไว้ในฐานที่เข้าใจอ่ะเนาะก็ สามารถนำมาเป็นตัวเลขที่ แปลเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับขอให้โชคดีในวันที่17มกราคมทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ